สวัสดีครับ จากเพจห้องสมุด ฟอเร็กซ์ นะครับ หรือว่า Forex Library นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาประชาสัมพันธ์เพจก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มเข้าเนื้อหาในคลิปถัดๆไปนะครับ ว่า จุดประสงค์ที่ทำเพจนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือเพื่อแชร์เทคนิคหรือว่าแบ่งปันเกร็ดความรู้นะครับ ที่ เกี่ยวกับการเทรดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของทางเพจนะครับ แล้วก็มีช่องทางติดตามหลักๆก็จะมี Facebook มี TikTok ก็มีนะครับ แล้วก็มี YouTube นะครับ 3 ช่องทาง แล้วก็อันนี้จะเป็นคอนเทนต์นะครับที่ทางเพจได้ทำไว้นะครับ เอารวบรวมมาทำเป็นสารบัญให้นะครับ ว่า แต่ละ chapter หรือว่าแต่ละบทความนะครับ ว่ามันอยู่ ตรงไหนนะครับ เผื่อว่าในอนาคต มีสมาชิกพี่ๆท่านใดนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ ก็จะได้หาโพสต์ เก่าๆอ่านได้นะครับ เพจนี้เหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับทั้งมือใหม่นะครับ แล้วก็ตั้งแต่มือใหม่เป็นต้นไปจนถึงมือเก่านะครับ ก็สามารถเข้ามาอ่านทบทวนความรู้ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับมา ประชาสัมพันธ์เพจนะครับ ก็ยังไงก็ถ้า คิดว่าเนื้อหานี้ ดีนะครับก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ ช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ